สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักราศีมิถุนประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ มีที่นั่นช่องทางเดียวเนื่องจากผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy ของคุณนะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมแล้วก็ตามแบบของ Channel เรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy ราศีมิถุนกันหน่อยนะ แล้วก็เริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ รับชมไปพร้อมๆกันเลยในทุกสถานะ ขอทราบ Main Energy ราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม ว้าว อืม เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะ โอเคค่ะ Romance Angel ขอทราบ Energy Future Love ขอคำแนะนำค่ะ ขอหนึ่งใบสำหรับข้อความจาก Universe ให้ราศีมิถุนค่ะ โอเค เรามาดูกันสิเนาะ ว้าว True Love กรี๊ดได้นะ <laughs> คนโสดอาจจะได้พบรักแท้ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นรักแท้ได้ บางท่านก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือก เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับรักแท้ของคุณนะคะ This is the romance นะคะ of lifetime เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบรักโรแมนติกนะ Trust energy ของความเชื่อ คุณมีความเชื่อในสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ และถ้าคุณมีความเชื่อในความรักในรักแท้ รักแท้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะ หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่เคยมีความเชื่อ เมื่อถึง time frame เหมาะสม เขาก็จะได้เจอคู่ของเขาอยู่ดีนะคะ อ่า energy ออกมาบอกว่าในห้วงเวลานี้สิ่งที่คุณสำคัญที่สุดคือ คุณควรจะต้องเริ่มลงมือโฟกัสไปยังความรักที่คุณต้องการ หรือโฟกัสไปยังความรักที่คุณมีในปัจจุบันนะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะ We begin to receive more love คุณจะได้รับนะคะ ความรักเข้ามาในชีวิตเนี่ยมากกว่าที่คุณคิดและคาดหวังไว้ซะอีก แหมเปิดมาก็โรแมนติกเลยทีเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวผู้อ่าน clarify ให้นะ หมายเลข ยี่สิบ Main Energy มีอะไรอยากจะบอกคุณคะอืม Empress การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณมีความสุขในชีวิต แล้วก็ในห่วงเวลานับจากนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าความรักของคุณลงตัวมากยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะว่า Energy คุณเป็น Empress นะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ขอทราบคู่ที่เป็นประเด็น Main Energy ของคุณคืออืม Two of Cups ค่ะ คนโสด ว้าว King of Cups ไม่แพ้กัน ไม่แพ้กันเลยทีเดียว เอาละ สถานะไม่ชัดเจน อืม Two of Wands ค่ะ และคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ว้าว Justice มีเกณฑ์การจดทะเบียนสมรสนะ อ่า move forward นะคะสำหรับ Six of Swords การพัฒนาความสัมพันธ์นะ ความสำเร็จการก้าวไปข้างหน้าในสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจมองดูเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณในทุกสถานะทีเดียว เอาล่ะเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็น Main Energy เป็น Two of Cups นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ ความรักของคุณในห้วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูเหมือนประเด็นมันน่าจะจบ มีเกณฑ์การได้ได้พูดคุย แล้วก็การสื่อสารระหว่างคุณทั้งคู่ค่อนข้างไปไปที่ทางที่ดีนะ มีเกณฑ์จะเป็นความรักที่ดีนับจากนี้ เหมือนประเด็นมันจบแล้วก็ได้กลับมาเข้าอกเข้าใจกันแล้วสำหรับบางท่านนะ True Love Trust คุณทั้งคู่อาจจะมีความเชื่อในรักแท้ หรือคุณอาจจะมีความเชื่อมั่นว่าคนคนนี้สามารถไปต่อได้ ดังนั้นการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณทั้งสองคนมันน่าจะเป็นความรักที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณตัวเขาแล้วก็เอาคำภาพรวมนะ ขอดู energy ตัวคุณค่ะ ทำไมถึงเป็น Two of Cups อืม Eight of Cups เหมือนประเด็นจบลงแล้วจริงๆนะ มีเกณฑ์การพูดคุยกันด้วยความรัก ความเข้าอกเข้าใจ คุณทั้งคู่ยังคงเต็มไปด้วยความรักตรงนี้นะคะ ขอดู energy ตัวเขาค่ะ อืม Emperor ค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรู้สึกกับคุณมากทีเดียว Empress Emperor Two of Cups นี่คือ Soulmate นะ เอาละ Queen of Swords ความรักของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้สื่อสารกันหรือว่าใช้เว้นระยะห่างในการกลับไปคิดทบทวน คู่ที่เป็นประเด็นคะ คุณมีเกณฑ์ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่สำหรับบางท่านแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาอาจจะติดต่อกลับมาแบบชนิดที่คุณไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การกลับมาพูดคุยมันทำให้ความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้ อนาคตวันข้างหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการ reunion reconciliation เกิดขึ้นสำหรับบางท่าน บางท่านเหมือนกลับมาคุยกันแล้ว และความรักมันเริ่มดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ทีนี้ตัวคุณเองนะคะ Energy New Love ฝั่งคุณมันเกิดขึ้น แต่ New Love ของคุณมันอาจจะเป็นคนที่ในเวลานี้เป็นประเด็นอยู่ แล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในลักษณะที่เปลี่ยนไปเป็น Emperor เพราะตัวคุณเป็น Empress นั่นหมายความว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะกลับมาเป็นเนื้อคู่หรือว่าคู่แท้ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้บางท่านอมองดูคู่ที่เป็นประเด็นมันเหมือนประเด็นของคุณจบมีการทำความเข้าใจเข้าอกเข้าใจ สานสัมพันธ์กันใหม่เหมือนเป็น New Love อีกครั้ง สิ่งที่สำคัญก็คือคุณทั้งคู่จะต้องโฟกัสไปยังความรักที่คุณทั้งคู่ต้องการให้มันประสบความสำเร็จแล้วล่ะ อย่าวอกแวกหวั่นไหวระหว่างทางแล้วก็ขอให้มีความเชื่อมั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันน่าที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้ ทีนี้ถ้าใครรับไม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคุณเลยก็ปล่อยผ่านคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณ แล้วก็คุณอาจจะไปดูหัวข้อคนโสดก็ได้สำหรับคู่ที่จบกันไปแล้วนานมาก หรือว่าเขาไปมีคนใหม่เขาทำให้คุณเจ็บปวด อันนั้นไม่ใช่รักแท้อยู่แล้ว มันดีก็ต้องว่ากันไปตามนี้นะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูคู่อ่ะคนโสดกันหน่อย คนโสด Main Energy ของคุณนะคะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ Empress แล้วก็ King of Cups คุณอาจเร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect สำหรับเขาจริงๆ แน่นอนว่าคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือก และหนึ่งในนี้ที่คุณจะตัดสินใจเลือก คนคนนี้เป็นรักแท้ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ Energy ของ King of Cups มันคือคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ตัวคุณเป็นไงบ้างนะ ตัวคุณเป็น Temperance คุณน่าจะผ่านขั้นตอนการเยียวยา แล้วก็ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ใจคุณรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะพร้อมแล้วล่ะสำหรับความรักครั้งใหม่ ขอดู energy ใครคนนั้นที่จะเข้ามานิดนึงนะ อืม คุณจะได้พบเจอคนนี้ผ่านทางการเดินทาง Six of Swords ขึ้นสองครั้ง อาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ขออีกหนึ่งใบ ค่อนข้างแน่ชัดว่าคนคนนี้มี energy ของ Soulmate ด้วยนะคะ Three of Cups มันคือ Celebrate นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ในเร็วๆนี้นับจากนี้ สาม เดือนขึ้นไปบวกลบเนาะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางการเดินทาง หรือว่าเพื่อนแนะนำให้คุณรู้จักงานสังสรรค์งานอีเวนต์งานรื่นเริงนี่พอเวลาที่คุณดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนนี้หรือธาตุลมบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่มองเห็นอนาคต เพราะว่าอย่างที่ผ่านบอกคนคนนี้เขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณได้นะคะ ซึ่งถ้าคุณมีความเชื่อในกันและกัน แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี บอกเลยว่า Six of Swords อยู่ตรงนี้ค่ะ อนาคตสดใสแน่ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆนะคะ บางท่านได้เจอแล้ว ความสัมพันธ์จะพัฒนาชัดเจน แล้วก็ดีวันดีคืน จนทำให้คุณรู้สึกมีความสุขจังเลย แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือความรักในแบบที่ฉันรอคอยประมาณนี้ สถานะไม่ชัดเจน Main Energy ของคุณนะคะ หมายเลข ยี่สิบ Clarify ด้วย Empress อืม มองดูคนคนนี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนคุย แต่เขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ต้องการที่จะเสียคุณไป และเขาเริ่มที่จะหันมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ Two of Wands เขาอาจจะปล่อยให้คุณรอมานานแล้ว หรือคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะสื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดียมาได้สักระยะนะ คุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างค่ะ เช่นต่างถิ่นต่างแดนอะไรก็ตามนี่แหละ แต่ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้เขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาตัวตนของเขาให้เป็นรักแท้สำหรับคุณได้ เดี๋ยวเรามาดู Energy ตัวคุณตัวเขากันหน่อย เหมือนคุณทั้งคู่เริ่มเริ่มคุย แล้วก็มีความรู้สึกดีต่อกัน ตัวเขาแม้ว่าจะมีคนคุยนะ แต่มองดูเขาตัดสินใจที่จะเลือก Empress ของเขา เดี๋ยวเรามาดูกัน อู้ คุณรู้สึกแฮปปี้ดีในความสัมพันธ์ในการพูดคุยกับคนคนนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุไฟ ขอดูใครคนนั้นหน่อยค่ะ โอ้ The Lover ขึ้นเลยนะ Energy ของ Soulmate แล้วก็ True Love อยู่ตรงนี้ ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ เอาล่ะ Justice ขึ้นสองครั้ง โอ้ อ่า เร็วๆนี้หรือจริงๆแล้วมีความชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะสำหรับคนคนนี้หมายถึงเริ่มต้นพูดคุยกันแล้วมันก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นในระดับที่อาจจะกลายเป็นคู่รักกันแล้วสำหรับบางท่านนะคะหรือในเร็วๆนี้คงจะตัดสินใจเป็นคู่รักกันแล้วพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มพูดคุยกันเรื่องอนาคต The Lover ขึ้นฝั่งเขานั่นหมายความว่าเขามีความรู้สึกต่อคุณมากๆเขามองเห็นอนาคตที่มีร่วมกันระหว่างคุณกับเขาอาจจะคิดไปไกลถึงวันข้างหน้าเขาอาจจะคุยกับคุณเรื่องวันข้างหน้าเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานเรื่องจดทะเบียนคนคนนี้เป็น newcomer นะคะเข้ามาแล้วมัน balance ลงตัวในความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ นับจากนี้คุณคงจะต้องโฟกัสไปที่การพัฒนาความสัมพันธ์เยอะๆนะคะ เพื่อที่คุณทั้งคู่จะได้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า แล้วก็มองเห็นอนาคตที่ชัดเจนร่วมกัน ซึ่งปลายทางมันอาจจะไปสู่การแต่งงานการจดทะเบียนสมรส ย้ายถิ่นฐานการมั่นหมายได้ทีเดียวนะคะ ทีนี้ท่านใดเหมือนคุณบางท่านมีช้อยมีคนคุยเยอะ แต่หนึ่งในนั้นน่าที่จะมีใครบางคนเป็น true love ของคุณรักแท้ของคุณ และเขามี energy ประมาณนี้แหละคุยเรื่องอนาคตนะ คอยสื่อสารไม่ปล่อยให้คุณต้องโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชัดเจนว่าอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต คนคนนี้แหละคือคนที่คุณควรจะต้องโฟกัส อาจจะมีความต่างบ้าง แต่ว่าความรักสามารถทำให้ความต่างมันลงตัวได้ ก็อาจจะย้ำทุกครั้งเลยนะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ ดีใจด้วย แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันไม่โดนก็ปล่อยผ่านไปได้ค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเรามาดูกันหน่อยนะ หมายเลข ยี่สิบ Empress และ Justice มองดูเหมือนเคยตั้งเป้าหมายหรือมี plan เรื่องจดทะเบียนสมรส เรื่องเอกสารการเดินทางด้วยสำหรับบางท่านถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่มันเหมือนกับมีเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรก แต่ในช่วงเวลานี้คุณเป็น Empress มองดูว่าคุณพร้อม มีเกณฑ์การพูดคุยเรื่องวางแผนการมีบุตรจากคู่ของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอดู Energy ตัวคุณหน่อย Energy ตัวคุณเป็น Queen of Cup เรียกได้ว่าสมปรารถนาต้องบอกว่าแบบนั้น คนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าได้ดั่งใจคุณไปซะทั้งหมด แล้วก็ทำให้คุณสบายใจนะ โอเค เป็น Hierophant ค่อนข้างแน่ชัดค่ะ Energy ของการทำบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องตามธรรมเนียมตามประเพณีนะคะ การจดทะเบียนสมรส การแต่งงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ความรักมั่นคงมากๆ การงานการเงินนับจากนี้ก็จะมั่นคงด้วยเพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ Energy ของความสุขสมหวังระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ เรียกได้ว่าเยอะมากทีเดียวนะคะดังนั้นในเดือนมกราคมนี้คุณน่าจะมีข่าวดีในเรื่องการวางแผน การสร้างอนาคต สร้างครอบครัว การมั่นจดทะเบียนสมรส การแต่งงานตรงนี้แหละที่คุณทั้งคู่จะต้องวางแผน วางแผนเอกสาร วางแผนการเงิน วางแผนการเดินทาง วางแผนมีบุตร วางแผนเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องสารวนในเดือนมกราคมนี้นะคะ ราศีมิถุนดีใจด้วยค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ